วันนี้บ่าวแจ๊บจะพาบ่าวแจ๊บไปขึ้นเรือได้บ่าวแจ๊บ
ตื่นเต้นเลยตื่นเต้นเลยไม่เคยขึ้นเรือเลย
ครั้งแรก จะขึ้นเรือ สาทรไอคอนสยาม
ตอนนี้เราได้ ได้อะไรนี่อะไร
ปี้ปี้
ปี้เรือนะครับ
ฮะ อ่ะ
พี่รับด้วย
สองทางเลย ว้าว ด้านบนถ้าขึ้นด้านบนเราจะทันไหม เยอะมากเลยครับพี่น้องครับ
ขึ้นข้างบนมา
ตอนนี้เราจะขึ้นไปสัมผัสกับบรรยากาศนะของนักท่องเที่ยว บรรยากาศด้านบนนะครับ โอ้โห เป็นยังไงเป็นยังไง เป็นยังไงต้นด้านบน บรรยากาศเป็นยังไง
โอ้คัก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 อันนี้เพื่อน
บอแจ๊บ
คักบ่
หักหักโอ้
มองไปข้างหลังมองไปข้างหลัง
สุดยอดเลยโอ้โห
สายแววสบายดี
สบายดีอ้าย
มุมด้านหลัง
โอ้โห
แตงอ่อน วันนี้ก็พาสายแววนะครับมานั่งเรือนะครับ
อ้ายอ้ายถ้าคำกว่านี้แฮงแต่สิปังแฮง
คำคนนี้ก็จะเป็นวิวที่สวยงามนะครับ
อันนี้คือเป็นวิวแบบว่า อันนี้เอเชียทีคเนาะทุกคนเนาะโอ้สวยงาม
สวยมาก
บรรยากาศของนักท่องเที่ยวพี่น้องเอ๋ยนะโอ้โห เอาสายแวว
ฮะ อ้ายจั่งใดอ้าย
เบิ้งนักท่องเที่ยวเนี่ยหลายบอ
แม่นหลายแรงในนี้บ่เห็นคนไทยบ่คนเลยมุมที่เราอยู่บ่เห็นเลยทุกคนเห็นตั้งแต่ชาวจีนกับจะชาวต่างประเทศเนาะเอ้ย
นี่เราจะไปเอเชียทิกกันนะครับ
อะไรนะเอ
จะไปเอเชียทิก
เอเชียทีค
แมน
เป็นแนวใด
ก็เป็นสถานเรือนสถานที่แลนด์มาร์คของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทยเป็นท่าเรือเก่าแก่ของเมืองไทย
อ่า เราจะได้ไปท่าเรือเก่าแก่ของเมืองไทย ทำไมดีจัง
นี่คนนี้มาหลายครั้งแล้ว
ไปเอเชียทีคเหรอ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองในการจะไปที่เอเชียทิก
แม่นแต่ตอน
มียังแนะนำแววดาวบอ
ตอนนั้นน้องก็แทบจะบ่ได้ทัวร์อีหยังเลย ไปแป๊บเดียวก็แบบเออกลับมาหั้นนะ ได้ได้ย่างแป๊บเดียวนึงก็ยังบ่ได้ฮู้อีหยังเลยในเอเชียทีคนะ แต่ว่าเห็นแบบเออชิงช้าสวรรค์เนาะที่เป็นในนั้นก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์เนาะ
ติดเอ
แม่น เหรอโอ้บ่เคยขึ้นคือกันเด้ บ่เคยขึ้นคือกัน
ทำไมมันโยกเยกอย่างนี้
อ่ะเหยียบเข้ามาด้านในระวังเด้อนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ใช้ไมค์ในการพูด ต้องเป็นวิวยืนจะได้สวยงามโอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะฮะเบิ่งนักท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละคือเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับบ้าวโบเองก็ถือว่ามีความ ดีใจนะครับปลาบปลื้มใจแทนคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยวเพิ่นมากันหลายหลายนะฮะบ่ว่าจะเป็นเอ่อ นักท่องเที่ยวทางยุโรปแล้วก็ชาวจีนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือราชินีนะครับฝั่งท่าเรือราชินีนะเราขึ้นไปเราจะไปทางตลาดนะครับปากคลองตลาดได้เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าจะไปอ่า เอ็ม อาร์ ที สนามชัยเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ถือว่าขึ้นไปได้นะครับโอ้ ฝั่งด้านหน้าของเราก็จะเป็นสะพานพุทธนะฮะสะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
ที่เป็นสะพานที่แบบว่าที่สามารถเปิดเปิดได้เปิดตรงกลางได้แม่นบ่อ้าย
ถูกต้องน้อง
อ๋อ
เฮ้ยอันนั้นเป็นสะพานกรุงเทพ
เอ้าบ่แม่นสะพานอันนี้ไม่สะพานพุทธนะฉันจำได้
ไม่สะพานพุทธเปิดไม่ได้
เอาบ่
น่าจะเป็นสะพานกรุงเทพนะถ้าจำไม่ผิดนะ
กรุงเทพอยู่ไส
สะพานกรุงเทพก็จะอยู่ทางเจริญนคร
เอาบ่ไม่แต่สะพานพุทธจำได้ว่ามันมันสามารถเปิดได้นะ
เอออันนี้พี่ไม่แน่ใจเด้อพี่ไม่แน่ใจเด้อ
เปิดได้นะ เราไปหาข้อมูลกัน
น้องน้องสายแบวมองเห็นบอ
เตี้ย
สะพานพุทธสะพานพุทธ
สะพานพุทธ
โอ
เปิดได้ไหม
้ สะพานพุทธเหรอ นี่สะพานพุทธ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของสะพานพุทธนะครับพี่น้องครับสะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นสะพานที่นะเชื่อมต่อฝั่งธนและฝั่งพระนครนะท่านผู้ชมครับ
อ๋อไออันนี้
โอ้โหโบกไม้โบกมือทักทายครับพี่น้องครับนักท่องเที่ยวโอ้โห
อ้ายอ้ายตอนนั้นตอนที่ข่อยมาสะพานพุทธแล้วข่อยเห็นเขาเจ้าขี่เรือข่อยโคตรตื่นเต้นเลยแล้วมื้อนี้หาได้มาเอง
ว่านั่นไงเรือเรือสำราญ
โบกมือด้วย
อุ้ยไอตอนนี้อันนั้นนะสะพานพุทธน่ะเอ่อเปิดบ่ได้แล้วแต่ว่านานๆทีเขาจะเปิดอะนะ
โบกไม้โบกมือทักทายเลยครับพี่น้องครับนี่คือ นักท่องเที่ยวเมื่อได้มาเยือนเมืองไทยแล้วก็อยากจะซึมสัมผัสกับความงดงามและความมี มนต์ขลังของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลยครับโอ้โห สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยพี่น้องเอ๋ยนะ เป็นบรรยากาศที่บาโบไทยนะครับก็ช่วงวันแม่เนาะพี่น้องเนาะช่วงวันแม่สิงหาคม อ่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ นอกจากตึกที่มีความสวยงามตื่นตานะครับและตึกที่มีความแปลกตานะครับ จะสังเกตนะจะสังเกตเห็นนะครับบ้านเรือนนะฮะและบ้านเรือนของ ผู้คนที่จะอยู่ริมน้ำเจ้าพระยานะฮะซึ่งแสดงถึงจิตวิญญาณนะครับและมนต์ขลังนะครับของความเป็นไทยนะครับที่มีมาแต่ดั้งเดิมนะครับนี่จะมีบ้านนะครับ
เป็นโรงแรมที่แบบหรูมากเลยเนาะ
โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะ
ที่แบบว่าอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
มุมนี้เนี่ยน้อง น้องเอ่อ
มีมีมีเรือส่วนตัวด้วยนะเหมือนเหมือนจะเป็นท่าเรือ
น้อง น้องน้องน้องแตงอ่อนในนามที่น้องน้องเป็นรุ่นพี่เนาะก็มีอะไรก็ฝากแนะนำแววดาวในเด้อ
อ๋อได้เลยแต่ถ้าแบบเอ่อน้องให้ข้อมูลนี่อย่างผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าบางทีก็แบบเออให้ข้อมูลบ่ถูกเนาะเพราะว่าเออในเอเชียทีกอะบางทีแบบน้องก็บ่เคยไปครั้งหนึ่งทุกคนแต่ว่าเคยเข้าไปแค่แบบเออเดินผ่านๆหน่อยหนึงแล้วก็ออกมาหั้นนะ แม่น แต่ก็ยังบ่เคยขึ้นอยากไปขึ้นชิงช้าสวรรค์นะแต่ว่ามันแต่ว่ามันแพงแต่ว่ามันแพงไง
โอ้โหเรือสะดุดนะฮะ
เท่าไหร่นะอายห้าร้อยปะ
ฮะ
ชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์ห้าร้อยหรือสี่ร้อย
น่าจะสามร้อยหรือห้าร้อยต้องไปถามดู
โอ้ถ้าสามร้อยนี่จะขึ้นถ้าห้าร้อยนี่ไม่
จะเป็นมุมสูง เดี๋ยวเราไปถามดูก่อนเนาะชิงช้าติดแอร์อยู่ที่เอเชียทิก
สี่ร้อยปะอายถ้าจำบ่ผิดนะสี่ร้อยนะ
เดี๋ยวเราไปถามดูกันวันนี้เนาะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวมื้อนี้ไปทำดูเนาะทุกคน มันเป็นตาย้านไหมอายเคยขึ้นหรือยัง
เคยขึ้นติดแอร์ไม่ไม่ก็เป็นวิวสวย
เป็นตาย้านมันแต่ว่ามันแบบเป็นวิวแบบอันนี้ขึ้นใช่ไหมแต่ว่าบ่ได้แบบบ่ได้แล้วบ่ได้เร็วคือคือแบบเครื่องเครื่องเครื่องเล่นใช่ไหม
อ่ามีความนิ่มนวลมีความนิ่มนวล ไม่ไม่เร็วแล้วก็มีความปลอดภัยนะ
คลิปนี้จะเห็นหน้าน้องสายแววแบบ <laughs> ตลกแฮงนะทุกคนเพราะว่ามันบ่มีบอลจับ ทุกคนเบิ่งแหมมันไม่มีที่จับอะไรเราต้องบืนไปจับคนอื่นถ้าเราอยากอยู่รอดหั้นน่ะเพราะว่าเนี่ยเนี่ย <chuckles>
มันมันมีอยู่ถ้าสมมุติเราไปหาย่างทางนั้นมีเด้มันสามารถมีจับได้
อ๋อใช่ไหมเราต้องไปสิพี่ทำไมเรายืนอยู่แบบนี้มันปวดขาแล้วนะ
เรียกบ่าวต้นมาแน่นะบ่าวต้นไอ้ต้น
เอาเอาสิไปยืน
ไปได้ไหนน้องๆเพิ่นเพิ่งมาเนี่ยอ้ายมาจักเทื่อแล้วไปนะ
เทื่อที่สอง
อ่าแต่ที่สองเท่ากับน้องได้ล่ะ
อืม
เทื่อที่สอง
มีอะไรแนะนำน้องบ่
แบบว่า มาตอนนั้นก็ยามกลางคืนก็เบิ่งเห็นวิวบ่คักปานใดเนาะก็รอลุ้นไปนำกันว่าเป็นจั่งใดอีกอ้ายก็แบบว่า เทื่อนั้นคือว่ามาแบบว่า ความมั่นใจคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะตอนนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากมาเบิ่ง บรรยากาศสองฟากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา หั้นนะแล้วก็ยังบ่รู้สู้รู้เลยว่าเอเชียทีคมันอยู่หม้องใดลืมหมดแล้วมาตอนโดนเติบตั้งแต่เจ็ดเดือนที่แล้ว
เอออ้ายเขาก็มาดูแล้วเด้
คือเราจะไปเราจะไปเอเชียทีคกันวันนี้ คือวันนี้นอกจากการเห็นตึกที่สูงใหญ่รูปทรงแปลกตาความเจริญนะ อ่ะอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะแตงอ่อน
อืม
เราจะเห็นบ้านเรือนของผู้คนที่อยู่ริมน้ำเจ้าพระยา มันแสดงถึงมนต์ขลังและจิตวิญญาณ ความมีเสน่ห์นะของผู้คนที่อาศัยอยู่ริมน้ำเจ้าพระยาสองฝั่งธนและฝั่งพระนคร
อันนั้นคือเป็นฝั่งเอ่อพระเอ่อฝั่งธน
แม่
อันนั้นฝั่งนี้คือฝั่งพระนคร
นะฝั่งที่เป็นวัดพระแก้วหรือว่าพระบรมมหาราชวังจะเป็นพระนคร
อ๋อแล้วน้ำบ่ท่วมเหรออาย
ก็จะมีบ้างดิช่วงน้ำเอ่อล้น
อ๋อเพราะว่าเห็นน้ำช่วงนี้แบบน้ำมันก็จะแบบเป็นขุ่นๆเนาะทุกคนเนาะเออแล้วก็เรือแบบสัญจรไปมามันก็จะแบบอันนี้เขาเรียกอีหยังนะอายแบบว่ามันโยกขึ้นโยกลงหั้นนะ
เป็นคลื่นเหรอ
เออแม่นแม่นค่ะ
นี่ไงน้องแววดาวคนเยอะไหม
เยอะมากเยอะมากจนเบียดกันจนว่าไม่มีที่นั่งแล้วเราต้องจำเป็นต้องได้ยืนที่จริงมันมีบ่อนนั่งอยู่ทุกคนแต่คนหลายแฮงเราก็เลยจำเป็นต้องได้ยืนนั่นแหละ
ให้สายแววมองจากมุมนี้เด้อเดี๋ยวจากมุมนี้เออโถ จะเห็นวิว วิวของของตึกนะฮะกรุงเทพมหานครแล้วก็จะเห็นนี่เลยคือไฮไลท์เลยไอคอนสยาม
สบายดีสาวสวย ตอนนี้อยู่อันดับไหนแล้วไออันดับสามป่ะ
จริงๆแล้วตามตามนี้ก็จะเป็นอันดับหนึ่งนะ ถ้าไม่มีการจัดอันดับใหม่
อ๋อ นี่นี่จะเป็นไอคอนสยามแล้วทุกค
นี่แหละที่เขาบอกว่า
น
โรงแรมที่อ๋อโรงแรมว่าซั่นตึกที่สูงที่สุดน่ะ
ไอ้ก็มากับไอโบเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ
สบายดี เอฟ ซี สาวแตงอ่อน จะเห็นวิวของตึกมหานครและสายแวว
โอ้โคตรงามอ้ายอ้ายน้องบ่อยู่แล้วบ่อนนี่ข้อยอยากไปอยู่บ่อนพู้นมันจั่งเห็นวิวงาม
ว่าแต่อัน
มามามานี่ ด้านหน้าก็จะเป็นวิวที่งามมาก โอ้โห มีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่อยากนำเสนอสายแววสายแววต้องไปอยู่ตรงฝั่งริมที่บ่าวต้นเด้
อืมแสดงแสดงว่าน้องต้องย่างไปทางหั้นอีก
ป่ะ
ไป
ริมฝั่งนู้นจะมองเห็นวิวของ ไอคอนสยาม นี่เลย นี่คือห้างไอคอนสยามนะถ้ากลางคืนจะเป็น ห้างที่เขาจะสมญานามว่าห้างทองคำ
อันที่เราเห็นไกลๆแล้วมันเป็นรูปเหมือนเป็ดใช่ไหมเมื่อวานที่เราไปจวนเบนกันน่ะ
จะมีการเปิดไฟและจะมี
เออจริง
เราจะมองเห็นนะฮะด้านบนเหมือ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 นรูปเพชรเลยเนี่ย
เออจิแม่น
เป็นชั้นๆ
เพราะว่าแนมเบิ่งเทิงๆมันคล้ายๆรูปปากเป็ดทุกคนเราก็เลยใส่ชื่อให้มันว่าตึกรูปเป็ด <laughs> แต่ที่จริงไม่รู้ว่ามันชื่อตึกอะไรเพราะว่าหลายคนก็บอกอยู่ว่ามันสูงที่สุดแล้วนะพี่
ตรงนี้อ่ะ
เออ
แล้วจะเป็นตึกแมกโนเลียวอเตอร์ฟรอนต์เรสซิเดนต์ณไอคอนสยาม
อืมโอ๊ย ป๊าด
นี่เลยมุมสูงๆ
งามมากงามแรง เฮ้ยแบบมันได้แรงหั้นน่ะอ้ายแสงกำลังกำลังหย่อมๆโอ้โฮ
สวยงามแห้งเลยตอนนี้
เข้ามาแบบว่า คุ้มแรงสี่สิบบาทอ้าย เนี่ย มันคุ้มทั้งเราทั้งเขาด้วยนะเบิ่งแหมเขาเก็บคนละสี่สิบบาทมันจักคนบาทนี่ นี่แหละ
คุ้มบ่เอ่ยไอ้
คุ้มแรง
สอบมาห้องเอ่ยก็สั่งเถอะห้องเอ่ยนั่นแหละ
ไม่เป็นไร
<laughs> อันอันสมกับราคาสี่สิบบาทอยู่บ่
สมมากคุ้มมาก
อัน อันสิแทนตัวเองว่าจะไหนดีเออแต่ง
น้อง
น้องเนาะเออ
ไม่เขาน่ะใหญ่กว่าหนูอีก
<laughs>
เขายี่สิบสองเนี่ย
แต่ว่าอันนี้อันน้องว่าเอาน้องว่าแล้วแต่งว่าเกิดนะ